ส่วนสถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องบอกว่ากลับมาวิกฤตอีกครั้งนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอแม่แจ่มเองตอนนี้มีไฟป่าเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าระดับความรุนแรงค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวแล้วพื้นที่ก็เป็นภูเขาสูงแล้วก็หน้าผาขณะที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16เชียงใหม่ค่ะต้องปฏิบัติการปรับแผนระดมกำลังดับไฟแบบไฟชนไฟ เช้าวันนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตรวจพบจุดความร้อนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีก150จุดกระจายอยู่ใน14อำเภอจากทั้งหมด25อำเภอโดยพบที่อำเภอแม่แจ่มมากที่สุดเนี่ย48จุดรองลงมาก็คืออำเภอฮอด27จุดแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่อำเภอทางตอนล่างของจังหวัดโดยที่อำเภอแม่แจ่มเนี่ยเกิดไฟป่าลุกลามหลายพื้นที่ขยายวงกว้างต่อเนื่องมาหลายวันทั้งในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็พื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่โถ บางจุดยังไม่สามารถที่จะดับได้ด้วย อย่างเช่นที่ตำบลท่าผาแล้วก็ตำบลช่างเครื่องค่ะที่มีสาเหตุเนี่ยมาจากชาวบ้านลักลอบเผาป่าเพื่อหาของป่าแล้วก็ล่าสัตว์ป่าซึ่งถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะคะขณะที่บางส่วนในลุกลามมาจากพื้นที่ที่บริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเผาแล้วก็มีผู้ที่ไม่หวังดีเข้าไปลักลอบจุดไฟเผาป่าเพิ่มด้วยก่อนที่มันจะลุกลามขยายวงกว้างค่ะเพราะต้องบอกว่าตอนนี้สภาพป่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเป็นป่าเต็งรังที่ผลัดใบไม้แห้งลงมากองทับถมอยู่บนพื้นจำนวนมากตรงนี้ทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยทีเดียวนะคะประกอบกับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงและหน้าผาทำให้ยากต่อการเข้าดับไฟ ส่วนที่ตำบลกองแขกที่มีพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านถูกไฟไหม้วอดเสียหายไปหลายไร่และเนื่องจากในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มไม่มีแหล่งน้ำนะคะที่ให้เฮลิคอปเตอร์ที่อาจจะตักน้ำขึ้นมาโปรยน้ำดับไฟได้นั้นนายกฤษยามคงสตรีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16เชียงใหม่จึงได้ปรับแผนใหม่ค่ะเป็นการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติแม่โถแล้วก็สถานีไฟป่าแม่โถที่ตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่จำนวน60นายใช้วิธีการดับไฟแบบไฟชนไฟเนี่ยนะคะหรือว่าที่เรียกว่าแนวไฟเผากลับ โดยทำแนวกันไฟไว้แล้วก็จุดไฟสวนทางกลับไปหาแนวไฟป่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะเมื่อไฟไปบรรจบการไฟป่าที่จะเกิดขึ้นก็จะดับลงเนื่องจากขาดเชื้อเพลิง ขณะเดียวกันยังมีการเสริมกำลังทหารจากกองทัพภาคที่3โดยกรมทหารพรานที่35มาออกลาดตระเวนป้องปรามการลักลอบจุดไฟเผาป่าเพิ่มอีก รวมถึงมีการสำรวจการเกิดไฟเพื่อจะได้ดับไฟได้อย่างรวดเร็ว มาดูคุณภาพอากาศนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้จากข้อมูลแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นของจิสตาที่ใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ดาวเทียมพบว่าค่าฝุ่น PM 2.5 คุณผู้ชมดูตามภาพนะคะเกินค่ามาตรฐานเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมา 37.5 ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตรทั้ง 25 อำเภอเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะใน 24 อำเภอระหว่าง 79 ถึง 165 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มากที่สุดเลยก็คือที่อำเภอเวียงแหงมีเพียงอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ค่าฝุ่น PM 2.5 ในระดับสีส้ม 70 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะช่วงนี้จะออกไปไหนก็ต้องดูแลเช็คสภาพค่าฝุ่น PM กันด้วย